ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube ช่อง PURIFILM Channel ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้ผมมีเคล็ดลับทำบุญเสริมอาชีพของตัวเองให้ร่ำรวยมาฝากครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ความร่ำรวยอยู่ดีมีสุขนั้นเป็นที่ปรารถนาของหลายๆคน แต่คนทุกคนต่างก็มาเกิดตามกรรมตามปัจจัยที่สะสมมาต่างกันในอดีตชาติ พอมาถึงชาตินี้ก็ย่อมดีและเลว ปราณีตและทรามต่างกัน รวมถึงศึกษาวิชาการต่างกัน ประกอบอาชีพต่างกัน บางอาชีพก็เป็นสัมมาชีพ และบางอาชีพก็เป็นมิจฉาชีพ แต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากจะทำไม่ดี การที่ประกอบอาชีพแล้วไม่รุ่งเรืองนั้น มีอยู่สองเรื่องสำคัญดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่ง ยังทำเหตุในชาตินี้ไม่สมบูรณ์ ยังไม่ตรงกับผลที่อยากจะได้รับ คือยังทำไม่พอที่จะประสบความสำเร็จ จึงต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่า ยังมีการใดบ้างที่เรายังไปไม่ถึง ไม่ครบถ้วน เช่น ปัญญาความรู้ต่างๆที่ยังไม่พอ ความขยันขันแข็ง ทุนรอนที่พอสำหรับที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จ ความสามารถยังไม่พอที่จะต้องไปขอให้คนอื่นมาช่วย เรื่องเหล่านี้ก็ต้องพิจารณาให้ดี แล้วพยายามแก้ไข ทำให้เหตุเต็ม พร้อมสมบูรณ์ในทุกเรื่องที่ใช้ในการประกอบอาชีพให้พบความสำเร็จครับเรื่องที่สอง ถ้าเป็นเรื่องของกรรมก็คือ ยังมีกรรมดีไม่พอ หรือที่เรียกกันว่า บุญไม่ถึง หรือบุญไม่พอ ที่จะพบกับความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ได้ เหมือนดังกับกังหันวิทน้ำ ถ้าน้ำไม่ถึงระดับกังหัน ก็ไม่สามารถทำงานได้ เรื่องนี้แก้ไขได้ด้วย การสร้างบุญกุศลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้และต้องระมัดระวังในเรื่องของกรรมไม่ดีในชาตินี้ ที่จะได้ไม่ต้องมาขัดแย้งกัน ต้องระวังอาชีพที่ทำนั้น ต้องเป็นอาชีพที่ไม่ผิดบาป ไม่เป็นอาชีพที่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เป็นอาชีพที่พรากประโยชน์ของผู้อื่น เป็นต้นครับ เคล็ดลับทำบุญเพื่อส่งเสริมให้อาชีพที่ทำนั้นดีขึ้น มีดังนี้ครับ 1. หมั่นทำสมาธิ เพื่อให้เกิดปัญญาที่จะแก้ไข หรือคิดอ่านอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อการงาน คนที่ทำสมาธิอยู่เสมอ จะมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา ไม่หลงไปในกิเลส หลงไปในทางที่ผิดได้ง่าย เมื่อเกิดปัญหาก็มักจะเห็นทางออกได้ง่าย และการทำสมาธิเป็นการสร้างบุญใหญ่แบบไม่เสียเงินด้วย ยิ่งทำมากก็ยิ่งฉลาดมาก ทำให้เป็นที่รักของปวงเทพเทวา ผีบ้านผีเรือน เจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ทำมาหากินครับ 2. หมั่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งที่บ้าน สถานที่ค้าขาย ที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง ด้วยความนอบน้อม การบูชาที่ดีที่สุดก็คือ การปฏิบัติบูชา การสร้างบุญ และอุทิศบุญไปให้ท่าน เรื่องของเซ่นไหว้นั้น ขอให้ยึดหลักสายกลาง ใช้ปัญญาให้มาก ควรทำแต่พอดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นท่านเพียงปรารถนาบุญมากกว่าอาหารเหล่านั้น หมั่นดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยงามตา ถือว่าเป็นการบูชาท่านที่ดีแบบหนึ่ง ท่านจะได้เมตตา ช่วยให้การค้าดีวันดีคืนขึ้นครับ 3. หมั่นระลึกแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทั้งในชีวิต ในหน้าที่การงาน รวมถึงครูบาอาจารย์ รู้จักกตัญญูเชิดชูท่าน สำหรับท่านที่เสียชีวิตไปแล้ว ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน สำหรับที่ยังมีชีวิตอยู่ ควรหมั่นไปเยี่ยมเยียนท่าน ขอพรจากท่าน หากทำอะไรก็ไม่เจริญ มีแต่เรื่องติดขัดให้รีบไปขอขมา ขออโหสิกรรมท่าน ทำด้วยความสำนึกผิดอย่างจริงใจ และรับปากท่านว่าจะเป็นคนใหม่ เป็นคนดี มีศีลกำกับชีวิต ถ้าทำได้ การทำมาค้าขายจะดีขึ้น แต่ถ้าพ่อแม่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ให้หมั่นทำบุญกุศลให้ท่าน แล้วกล่าวขออโหสิกรรมต่อท่านบ่อยๆ ด้วยความสำนึกผิดจริงๆครับ 4. ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะข้อ 4 คนที่ทำการค้าหรือทำงานไม่ว่าอะไร ต้องระวังกรรมทางวาจาให้มาก บางครั้งคำพูดของเรานั้นจะไปปิดทางเจริญในอาชีพ แทนที่จะได้ดีอาจจะทำให้คนเขาเกลียด หรือเป็นกรรมไม่ดีที่จะมาขวางทางสำเร็จไว้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี พระอริยสงฆ์แห่งเมืองไทย ได้เมตตาบอกทางไว้ว่า ถ้าอยากเจริญให้ทำวาจาเป็นทิพย์ คือพูดตามความเป็นจริง ไม่พูดหยาบคาย ใช้วาจาไพเราะ ไม่ส่อเสียด ไม่ยุยงส่งเสริมเขาให้แตกร้าวกัน ใช้วาจาเฉพาะ วาจาที่เป็นประโยชน์ทั้งสี่ประการ คำว่าโทษไม่มีเกิดขึ้น มีแต่คุณเท่านั้น จะไปที่ไหน จะพูดที่ไหน ใครก็อยากรับฟัง และส่งเสริมให้เจริญครับ 5. บริจาคทาน รู้จักการให้อย่างสม่ำเสมอ การให้ทานนั้นจะเกิดผลมาก ยิ่งคนที่เดือดร้อน แล้วเราอยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ ให้เหมาะสมกับกาลเวลา เหมาะกับเหตุ ถ้าเห็นเขาตกทุกข์ได้ยาก อย่ารีรอที่จะช่วยเหลือ ถ้ายิ่งเขาขอ ก็ยิ่งต้องให้ แต่จะให้ได้แค่ไหน แล้วแต่พิจารณา เป็นการทำให้คนอื่นสมหวัง กรรมดีตรงนี้จะสะท้อนกลับเร็วมาก คนที่รวยนั้นเขาเป็นคนทำทานเยอะ ลองไปดูได้ ประเภทยิ่งให้ยิ่งรวยครับ 6. ทำงานทุกครั้ง ทุกนาที ให้ตั้งจิตว่ากำลังทำบุญกุศล การทำงานไม่ว่าเป็นประเภทไหน สถานะใด ขอทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้ผู้อื่นมีความสุข ทั้งลูกค้า เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน คนที่ทำอาชีพค้าขาย ต้องให้ลูกค้าทุกอย่างที่ดีที่สุด ยิ่งลดราคาให้ลูกค้าได้เพื่อสร้างบุญ ถ้าทำได้จะดีมากๆ อย่าคิดเอาแต่ได้ คิดแต่จะเอาเปรียบลูกค้า ให้คิดกลับด้านกัน ให้คิดกลับมาทางบุญ ให้คิดว่าจะทำอย่างไร ให้ลูกค้ามีความสุขครับ 7. หมั่นอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัว คนเรานั้นมีเทวดาที่ดูแลรักษาที่เรียกกันว่าเทวดาประจำตัว จะมีน้อยหรือมากอยู่ที่กรรมดีที่ทำร่วมกันมา เมื่อทำบุญทุกครั้งควรจะอุทิศบุญให้ท่านด้วย เพื่อให้ท่านเหล่านั้นมีบุญบารมีเพิ่มจากที่เราอุทิศบุญไปให้ท่าน และสามารถที่จะช่วยเราได้เมื่อเรามีเคราะห์ เทวดาประจำตัวนั้นในอดีตท่านอาจจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ เพื่อนสนิท หรือญาติที่ยังมีความห่วงใยยังคงมีกรรมผูกพัน ดังนั้นคนที่ห่วงใยเราและจากเราไปนั้น ท่านยังคงอยู่และเฝ้าดูเราด้วยความห่วงใย คนที่อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวตลอดนั้น จะมีโชคลาภจากการทำงาน ทำอะไรจะไม่ติดขัด แม้กระทั่งให้โชค ให้ลาภ แต่จะได้หรือไม่ได้นั้น อยู่ที่บุญของคนนั้น ถึงเวลาส่งผลหรือไม่ด้วยครับ 8. บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณกับอาชีพโดยตรง การบูชาท่านนั้นเป็นการแสดงความเคารพ ยอมรับนับถือ ดังนั้นต้องเอาแนวทางปฏิบัติของท่านในด้านต่างๆ มาปฏิบัติในอาชีพของตน ถึงจะเกิดปาฏิหาริย์ได้ เช่น ท่านที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิม ต้องทราบว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมนั้น พระองค์ท่านมีเมตตาสูง ชอบช่วยเหลือคน คนที่บูชาก็ต้องยึดหลักการเมตตา การช่วยเหลือคน การให้ทานตามแบบอย่างพระองค์ท่าน ท่านที่นับถือพระพิฆเนศ ท่านต้องรู้ว่าพระพิฆเนศท่านเป็นเจ้าแห่งศิลปะวิทยาการ คนที่บูชาต้องหมั่นแสวงหาความรู้ในการประกอบอาชีพอย่างไม่ย่อท้อ หรือท่านที่นับถือเสด็จเตี่ย หรือกรมหลวงชุมพร ท่านต้องรู้ว่าเสด็จเตี่ยท่านเป็นทหารกล้า พระองค์ท่านเป็นคนจริง พระองค์ท่านรักชาติ รักแผ่นดินเท่าชีวิต มีสัจจะ พระองค์ท่านไม่ชอบคนโกงกิน ดังนั้นคนที่จะบูชาท่านให้ได้ผลนั้น ต้องทำหน้าที่ปฏิบัติแบบพระองค์ท่าน อย่าทำในสิ่งที่ท่านเกลียด หรือตรงข้ามเป็นอันขาด เพราะต่อให้ไปไหว้จุดธูปทุกวัน บูชาท่านทุกวัน แต่ยังสร้างกรรมไม่ดีสวนทางกับท่าน ให้ร้อยชาติพันชาติ ก็ไม่มีวันเจริญก้าวหน้าในอาชีพได้อย่างแท้จริงครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม วิธีทำบุญเสริมอาชีพตัวเอง อยากร่ำรวยมีกินมีใช้ให้สุขสบายในชาตินี้ ก็หมั่นเสริมปัญญาหาความรู้ต่างๆ ต่ออาชีพที่ทำขยันขันแข็งให้มากพอที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จ และหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้กับตัวเองครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ โชคดีร่ำรวยในอาชีพที่ทำประสบความสำเร็จทุกประการครับ ติดตามรับชมได้ที่ YouTube ช่อง PURIFILM Channel พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ